มาถึงการวัดไดโอดบริดจ์ดีเสีย จะวัดเหมือนกับไดโอด คือ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เราจับขาบวกก่อน ไฟบวกคือขานี้ เขาจะมี เขาจะมีตัวอักษร mark อยู่ ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบ บวกลบ ด้านนี้เป็นไฟ เอ ซี เข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ขาแรกเราวัดขาบวกก่อน เส้นสีดำ ตั้งวัดเป็นไดโอด ไดโอดตัวนี้ครับ ก็วัด ขาไฟ เอ ซี จะได้ ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็ได้ ศูนย์จุดห้า เพราะว่าตัวนี้จะเป็นไดโอด เรากลับขา กลับขา เอาแดงไว้บวก ตัวนี้จะไม่ขึ้น เพราะว่า ไดโอดกลับข้างจะไม่ขึ้น วัดขาลบ ขาลบเอาแดง จิ้มลบ ก็จะวัดได้จุดห้า ศูนย์จุดห้า เอ ซี ข้างก็ได้ ศูนย์จุดห้า อันนี้เรากลับขา กลับขา ก็จะไม่ขึ้น แล้วก็วัดช็อต ขา เอ ซี ต้องไม่ช็อต บวกลบต้องไม่ช็อต นี่คือตัวดี แต่ตัวนี้ บวกลบ กับขาจะได้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ เพราะว่า เขาจะขึ้นกับค่าไดโอดที่ต่อ ต่ออนุกรมกันอยู่ มันก็เลยได้จุดหนึ่ง อ่า ได้หนึ่งจุดศูนย์ ว่าไดโอดต่ออนุกรมกันอยู่ กลับข้างจะไม่ขึ้น ทีนี้มา ดูมิเตอร์เข็ม มิเตอร์เข็ม ก็จะเหมือนกันตั้ง R คูณหนึ่ง ลบจับขาบวก มิเตอร์เข็ม จะไม่ขึ้น อ๋อสีแดงจับขาบวก ก็จะขึ้น ถือว่าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เอาสีแดง จับขาลบ ก็จะไม่ขึ้น เอากลับข้างเอาสีดำจับขาลบ ก็จะขึ้น เหมือนกัน แล้วก็ วัดขาบวก ตัวนี้จะขึ้น เพราะว่าไดโอด ต่ออนุกรมกันอยู่ จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ครับ ก็ วัดไดโอดบิด ตัวนี้ ขาหนึ่งจะเป็นบวก ขาสี่จะเป็นลบ ขาสองขาสามจะเป็นไฟ เอ ซี วัดก็เหมือนวัดไดโอดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ตอนแรกก็ จับบวกก่อน ก็จะวัดได้ ศูนย์จุดห้า อันนี้ได้ ศูนย์จุดห้า ถือว่าดี กลับข้าง เป็นบวก แดงเป็นบวก ก็จะวัดไม่ขึ้น เสร็จแล้วก็ย้ายมาฝั่งลบขาสี่ วัดขาสองขาสาม ไม่ขึ้น ก็กลับข้าง ได้ ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าดีตัวนี้ ก็ วัดบวกกับลบ ก็จะได้หนึ่ง กลับข้าง กลับข้างไม่ขึ้น ตัวนี้ดีครับ